ช่วงนี้นี่ Skibidi Toilet นี่ฮิตจังเนาะ โหใน Roblox นี่สร้างเกมออกมาแบบพับพับพับสร้างมาโคตรเยอะเลย แล้วแต่ละอันนะ รีบทำทั้งนั้น เดี๋ยวไม่ทันตามในซีรีส์เลยต้องรีบทำดังนั้นในคลิปเนี่ย ผมจะลองเล่นแบบ Skibidi Toilet ดู แต่จะเล่นเฉพาะอันที่เป็นแนวป้องกันฐาน โอ้ย เกมแม่งแจก achievement ฟรีด้วย แจกเร็วมาก ยังไม่ทันเล่นเลย ตัวล็อบบี้ก็ดูใช้ได้อยู่นะ เป็นล็อบบี้ที่มีตัวละครจาก Skibidi Toilet มายืนกันเต็มเลยนะ สนุกมากเลยดิผมว่าโอ้นี่ Cameraman เฮ้ย Cameraman คิริโตะ เฮ้ย เองไม่มีไอ้เกมแม่งโคตรมั่วเลย ดูดิ ไอ้นี่มันยนหยุดเวลา ตัวค้างไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเริ่มเกมเลยดีกว่าไป ยาฮูรูปไม่มีเนี่ยหักคะแนนแล้ว โอ้โห เริ่มเกมมาก็มีชาว Skibidi Toilet นะ
Bom, yes,
โว้วโว้วโว้ว โอ้ โว้เดี๋ยวก่อนทุกคน ทุกคนคิดว่าผมยอมแพ้ในแมตช์แรกใช่ไหม แต่ทุกคนน่ะ คิดถูกแล้ว เพราะผมยอมแพ้ตั้งแต่แมตช์แรกแล้วผมออกเกมแล้วว้า นี่ผมมีอีกเกมหนึ่งผมมี Skibidi Toilet Tower Defense เข้ามาได้ Achievement อีกแล้ว ทำไมแมปพวกนี้มันนักแจก Achievement หรือไงเข้ามาปุ๊บโอ้โหล็อบบี้อย่างขาว แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ดูหน้าอีโมจิพวกนี้สิ มันช่าง ทำไมเสียงจับเวลาถอยหลังเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเวลายิงมันต้องเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงด้วยโอ้ยตัวแล้วโอ้ยมันดันได้ด้วยตัว tower มันดันได้ด้วยช่วยกันดันหน่อยช่วยกันดันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันทำได้นะมันทำได้เนี่ยเอ้ยใช่ไหมมันช้าขึ้นใช่ป่ะ คนสร้างเกมนี่เขาแบบคิดมาโคตรดีอ่ะมีระบบกันบัง Skibidi ด้วย
In my
เฮ้ย
you pick it, do it, do
เฮ้ย
Do, me ki bi bom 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 yes yes.
ทำไมเวลาโถส้วมชนกันนึกถึงก้านกล้วยเลย เหมือนเล่นเกมช้างก้านกล้วยเคยเล่นช้างก้านกล้วยในเว็บไหมโอ้ยนี่วางตัวละครซ้อนกันได้ขนาดนี้เหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันซ้อนกันแล้ว โอ้ยโถส้วม drift ได้ด้วย เฮ้ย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 ดัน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 พี่ดิ เฮ้ยคนซิ่งเลยอ่า อะไรของมันวะเนี่ยหวังว่า map นี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวังเกมนี้มันเป็นยังไงกันเนี่ยเดี๋ยว ฮะ ใช้ระบบสุ่มเหรอเกมนี้แกใช่ไหมที่ทำเนี่ยโอ้โหแล้วมันตัด พี เอ็น จี ก็ตัดไม่ครบเนี่ยมันเขียนว่ามันเป็นคนไทยอ่ะแต่ธงชาติมันเหมือนลาวอ่ะเพราะมันตัดสีขาวออกไป ตอนนี้เราไม่มีตังค์นะก่อนอื่นต้องใส่โค้ดกันก่อนทุกคนไปเปิด อะไรวะ โอ้โหปกติพวก Speakerman หรือว่า Cameraman มันต้องใส่ถุงมือสีดำไม่ใช่เหรอเกมนี้มันไม่ใส่อ่ะไม่สมจริงโอ้มี เอ เอฟ เค Farm ด้วยดูหน้ามัน
D do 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 yes S D.
คงไม่มีใครเล่นกับผมแน่เลยเพราะผมเพิ่งเล่นอ่ะโอ้ยกดเริ่มมีใครมากับผมไหม จำเอาไว้จำไว้ฉันจำชื่อแกไว้แล้วไอ้ noob สองไม่ยอมมาช่วยดูเหมือนว่าเราจะต้องทำให้ Skibidi Toilet มันไม่สามารถเข้ามาในเมืองเล็กได้แล้วเดี๋ยวเราอยู่ในเมืองใหญ่แล้วก็มีเมืองเล็กอีกทีหนึ่งในเมืองใหญ่อ่าวางเลยวืบ โอ้ ทำไมหัวมันยืดจังเลยเนี่ยอุ้ยไม่ไหวแล้ววางตรงนี้กัน เอาวางไม่ติดอีกเกม อะไรอ่ะ Speakerman มันตบหัว ผมปั้นโถส้วมได้สวยกว่าเกมนี้อีกเชื่อไหมนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย It must stand it tut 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 believe skibidi dop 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 yes yes skibidi dop dop need need ตอนนี้โถส้วมระดับไซส์กลางก็มาแล้วไอ map สอง map ที่แล้วที่ผมออกน่ะผมว่ายังสนุกกว่าแบบนี้อีกดูดิยิงปืนยังไม่มีเอฟเฟกต์เลยอีอมอัปเกรดเนี่ยอมวางรัวเลยอีคือเรื่องระบบการเล่นเนี่ยมันก็เล่นได้นะคือแบบถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นแบบป้องกันฐานนะดูดิ ดูนู่นดิ ไอ Toilet Spider อะดูดิขามันไม่ขยับด้วยซ้ำอะโอ้วาง วางวาง <laughs> เฮ้ยมันหลุดไปแล้วจัดการมันเร็วไหนต่อยมันต่อยมันต่อยมันเออนี่แหละมันจัดการหมดเลยโคตรเทพโคตรเทพทำไม Skibidi ตำรวจมันทำไอไซเรนแบบเผายังเลยว่ามันเอาบล็อกนีออนผสมบล็อกมาติด
Matai P due
เอาไว้หลังโถอ่ะ
Dom K B B bom.
นี่ดูของผมซะก่อนของผมนี่ดีกว่าเยอะทั้งหมดเนี่ยผมปั้นไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำทำไมทางที่ Skibidi ออกมามันต้องเป็นอุโมงค์ที่มีโถส้วมติดเรียงกันอยู่อะไหนดูโมเดลโถส้วมสิ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะโถส้วมแตกอะเนี่ย ทำไมอันนี้มันเหมือนเหมือนโถส้วมมันแตกอ๋อเข้าใจแล้วโถมันจุ่มเข้าไปในบล็อกมันเลยดูมันแตก auto skip เลยตอนนี้รู้สึกว่าแบบโหดแล้วเอ้ยอะไรอะ
Bom bom bom
ดีเจ Toilet
S S S.
เอ้ยแล้วเอ็งใส่หูฟังอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ wave สิบเก้านะหวังว่าจะชนะนะนี่ก็วางหมดจนไม่เหลืออะไรแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมตัวนี้หัวมันยืดบอส Toilet เหรอแมนเฟสเนี่ยโอ้เยี่ยม เย้ เย้ เอาล่ะทุกคนเชิญดูนี่คือบอส Toilet นะเขากำลังโดนลุมยิงอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินเลย ไอ้นี่นี่ต้องขายตัว tower เกมนี้วางรัวๆไม่ได้ทุกคนมันเหมือนมี cooldown ในการวางอะดูดิ เนี่ยวางไม่ค่อยติดเลย เฮ้ยการย้ายตัวก็ลำบากหมดอะสิเร็วหน่อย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  ผมว่าผมแพ้แน่เลยอะมันวางตัวละครช้าเกินไป สวยแล้วฆ่ามันให้ได้ตอนที่มันมาที่ทางโค้งเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเลี้ยวดังนั้นมันจะโดนยิงบอกเลย แกไม่รอดแน่บอส Toilet นี่ไงเฮ้ยชนะแล้วได้เงินห้าสิบบาทแถม achievement ด้วยอ่ะ ดูเกมนี้สิ ขนาดโซโลเขายังหลงทางเลยอะ
มันที่ไหนกันเนี่ย
แบบนี้คนไทยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยนี่ก็คนไทยเนี่ยมีทั้งธงชาติไทยแล้วก็หมวก เท่าที่ผมลองเล่น map แนวป้องกันฐานแบบ Skibidi Toilet ใน Roblox มาเนี่ย อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าผมเล่นครบทุก map หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่า Skibidi Toilet Tower Defense สนุกที่สุด ล็อบบี้สวยมาก นี่ล็อบบี้ก็จะเป็นฐานของ Cameraman นะ นี่ Titan Cameraman ก็กำลังซ่อมแซมอยู่นะ แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ เออทำไมล็อบบี้เกมมันอ้างว้างจังเลยเนี่ย ไม่มีใครมายืนเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่าผมต้องเล่นคนเดียว แผนที่ในเกมนี้ก็ทำมาดีอยู่นะ ถ้าเราดูดีๆนะ แผนที่นี้จะมาจาก Skibidi Toilet เลย แต่มุมเนี่ยเนี่ยมันเหมือนกันมากเลย ถ้ามองจากตรงเนี่ยโอ้ยเสียงเสียง สวยแล้วจะไหวไหมเนี่ย เล่นคนเดียวด้วยนะ เกมนี้นี่เวลาอัปเกรดตัวละครมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างด้วยนะ เนี่ยแหละข้อดีดูเหมือนว่าเกมนี้นี่ พวก Skibidi Toilet ที่ออกมาจากในถ้ำเนี่ย จะเป็นเพื่อนเราใน Roblox นะ ที่มันสุ่มออกมา อุ้ยเลือดลดเลือดลดเอ้ย Skibidi Bad Form ดูดิทุกคน
ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ
ตอนนี้ผมอัปเกรด Cameraman เวลตันแล้วตัวหนึ่งนะดูดิโคตรเท่เลย เป็นเขียวๆมีตาด้วยเดี๋ยวผมแต่งตัวอวตารเป็น Cameraman ด้วยดีกว่าเดี๋ยวพริบตาได้ด้วยนะ เป็นไงเจ๋งไหมอันนี้เป็นตัวอวตารผมนะ ไม่ใช่ของตัวเกม เฮ้ย ดีเจ Toilet กำลังจะมาเหรอ ใน wave ถัดไป ไหนดูซิ เฮ้ย ดีเจ Toilet โคตรเหมือนเลย อาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะ แต่ก็แบบดูดีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย Toilet นักบุญ อย่างน้อยก็ดูดีกว่าทุก map ที่เล่นมา ว่าแพ้แน่เลยเนี่ย มันมี Toilet มีปีกด้วยเนี่ย Toilet ผี Toilet ปีศาจที่ใช้โถส้วมเป็นอาวุธ เออ เฮ้ย น่าจะได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงชนะ เยี่ยม นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว ได้ แปดสิบ บาท ถ้าใครอยากเล่นเกมแนว Skibidi ก็ไปเล่นกันได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ทุก map เลยที่ไปเล่นในคลิปเนี่ย แต่ถ้าใครอยากดู Skibidi อีกก็บอกผมได้นะ แต่ผมจะไม่เล่นแบบเดิมนะ ผมบอกเลย